ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้เลิกงามยามดีเหมือนเดิมนะคะเซียน คลิปนี้จะมาตามสูตร
ครับ
ของรัฐบาลไทยเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเซียน ในโค้งสุดท้ายให้เซียนมา confirm ว่าโค้งสุดท้ายเซียนจะ
ครับ
confirm เป็นตัวไหนแล้วความฝันของเซียนในโค้งสุดท้ายนี้จะได้เป็นแบบไหนนะคะเซียนสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปของรายวันนะเซียนเนาะ เซียนสมุทรจะมั่นใจฟันธงฝันไหนนะคะสำหรับฝันโค้งสุดท้ายในงวดวันที่
ครับ
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้ข่าวว่าโค้งสุดท้ายเซียนฝันดีใช่ไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะ โค้งสุดท้ายสรุปความฝันตัวไหนคะเซียน เล่าให้แฟนช่องเราฟังนะคะ
โค้งสุดท้ายนี่ วัน วัน หลายวันก่อนที่ฝันว่า เข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอ คล้ายๆมัน มันเป็นกระท่อมแต่ว่า มันเป็น เข่งเจ้าที่
ค่ะ
ที่มันเก่า มากแล้วมันอยู่ปากถ้ำนั่น
ค่ะ
ตอนนั้น ในฝันนั้นก็ฝันว่า ไปเจอไปเห็นแล้วมัน ของเล็กมันพวกเด็กพวกนั้นมันเก่าแล้วมันจะพังแล้วเพราะว่า จะจะเอาไปขายของเก่าดีมันมันมันพังหมดแล้วมันไม่ดีแล้ว
ค่ะ
ก็เลยพูดแบบนี้วันนั้น
อ๋อ ค่ะ
ก็ จะเอาไป แล้วก็มันมีคนตะโกนบอกว่าห้ามเอาไปเอามาเอากลับมาไว้ที่เดิม มีคนพูดแบบนี้
ค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิง
อ๋อ คือใน ค่ะ ในความฝันที่เซียนเห็นเป็นกระท่อม แต่กระท่อมเป็นโครงเหล็กนะคะเซียน
ใช่ใช่
ค่ะ โครงเหล็กเก่าๆ พอเซียนเอาไปเสร็จแล้วก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาว่า ถ้าเอาไปก็ต้องเอากลับมาคืนด้วย ถูกต้องไหมคะเซียน
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ
เอากลับมาเอา
และ
เอากลับมาไว้ที่เดิม
ค่ะ
ไม่ต้องเอาไปเขาบอกเขาว่าห้ามเอาไปเอากลับมาไว้ที่เดิม
ค่ะ
ตอนเอาไปนั่นน่ะมันเป็นโครงเด็กแต่ว่า เมื่อตอนถือกลับมานั้นมันเป็นลูกแก้ว
ค่ะ อ๋อ ความฝันตัวนี้เป็นฝันที่เซียนฝันจำแล้วก็ฝันชัดเจนน่าจะเป็นแนวทางตัวเลขเนาะเซียนเนาะ แล้วก็ไป
ใช่ใช่
สำหรับความฝันที่เซียนเล่าให้ฟังสำหรับรายวันก็เซียนก็มั่นใจตัวนี้ว่าฝันน่าจะมาเนาะเซียนเนาะ แล้วก็มาไปเที่ยวรายวันแล้วด้วยค่ะ
ใช่
แล้วไงต่อคะเซียน
พอที่นี่พอเอามาพอมาให้ เอามาขึ้นเอาเป็นลูกแก้วที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นก็โผล่ออกมาก็บอกว่า เขาเอาชื่อแก้วมณี
อืมเขาชื่อแก้วมณี ค่ะ
ใช่ เป็นแก้วมณีเขาที่นี่เขาก็บอกว่า เอ่อห้ามเอาไปอันนั้นเอามาขึ้นแล้วที่นี่เขาก็ เอ่อแสดงตัวเขาออกมาเห็นมานั่งอยู่เขาก็ที่นี่ เอ่อถือก้อนหินน่าจะกล้ามา จะดูให้
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็เช่นถือก้อนหินมาให้ แล้วก็ที่นี่เช่นก็มองเห็นว่าเป็นเลขห้าในก้อนหินนั้น
ค่ะ
แล้ว ยายแก้วนั่นก็มองทะลุก้อนหินมาแกบอกว่า ห้าค่ำห้าค่ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเห็นเป็นเลขห้าตัวเดียวนะคะเซียน
ใช่แต่ว่าเห็นเป็นเลขห้าแต่จะบอกว่าห้าค่ำ
อืม แต่ ค่ะ ก้อนหินที่เซียนบอกอยู่ในตะกร้าคือเยอะมากใช่ไหมคะเซียน หรือว่าหลายก็หลายก้อนหรือก้อนเดียว
น่าจะมีเยอะอยู่แต่ว่าถือมาแค่ก้อนเดียว
อ๋อถือขึ้นมาก้อนเดียว
ผม ใช่
ค่ะ อืมในในก้อนหินนั้นเป็นตัวเลขห้าเลขตัวเดียวใช่ไหมคะเซียนที่เซียนบอก
ใช่เห็นเห็นเลขห้าตัวเดียวในก้อนหินนั่นเห็นแต่เลขห้าตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่า มัน มันเหมือนมันมีมันทะลุมันเหมือนมันมีลูกกลมๆน่าจะเป็นห้าศูนย์
อ๋อค่ะ
เนาะ คิดว่า
อ๋อค่ะ
แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรห้าศูนย์นะหรือว่า
ค่ะ อืม
โอ้ตีได้แค่ตัวเดียวตีได้แค่ห้าศูนย์อันนั้นนะ
ค่ะโค้งสุดท้ายเซียนจะ ฟันธงตัวเดียวคือห้าศูนย์ใช่ไหมคะเซียน
อ่าแล้วก็จะมีอันที่วัน วันก่อนนั้นที่ก่อนนั้นน่ะที่เชิญฝันเห็น
ค่ะ
กระรอกที่เล่าให้ฟังนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่เพื่อนฝันว่าฝันเห็นได้จับกระรอกสองตัว
ค่ะ
อยู่ในรังไข่นั่นน่ะ
ค่ะ
พอลีเชิญมาหลูในตำรานี่ก้อนหินนั่นตัวเลขมันน่ะมันมาตรง กันกับกระรอกนั่นเลยทั้งสองหางอ่ะ
ค่ะโอ้สอง
พอ
สองฝันตัวเลขตรงกันสองสองรอบได้ไหมเซียน
ใช่ ก้อนหินกลมๆเนี่ยมันเป็นอันนี้นะ
อืม
อ่า หกสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสอง
อ๋อเลขสามตัวคือหกสองศูนย์ใช่ไหมคะเซียน
ใช่
หก สองศูนย์แล้วก็อะไรนะคะเซียน
แล้วก็เป็นหนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง อ่ารอบนี้ก็ไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วเรียบร้อยนะเซียนวันนั้นเนาะ
ใช่วันนั้นมันไป
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยไม่ตามมันมาถึง
<laughs> มาถึง
แค่ ถามได้แค่สามงวดเอง
ค่ะมาถึงรัฐบาลลาวเลย
แล้วก็ทิกะล่อนี่นะทิกะล่อนี่มันเป็น หกสองสองแล้วก็หนึ่งสองศูนย์มันเป็นตัวเดียวกันมันสลับกันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะโอ้ ไม่แม่นจริงๆเลยค่ะความฝันก็หวังว่าฝันเซียนสมุทรเราจะมาถึงหวยรัฐบาลไทยนะคะ
ใช่
แล้วเลขสองตัวชอบตัวไหนมั้งคะเซียนห้าศูนย์ตัวเดียวเหรอคะ
อ่าเอาห้าศูนย์ แล้วก็ หก มันออกวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
วันเสาร์นั้นมันเอาหกสองศูนย์
ค่ะ
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
นั่นแหละ
ไอ
แล้วก็เอาสองสองแล้ว
ค่ะ ที่เลขสามตัวที่แอดเขียนไว้คือหกสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสอง เอาสองชุดเลยนะคะ
ใช่ใช่เอา
โอเค
ใช่
และเลขสองตัวเซียนตัดแค่ห้าศูนย์ชุดเดียวเหรอคะเซียน
เพราะ อ่าเอาสองศูนย์แล้วก็สองสอง
ชอบ อืมก็คือเป็นสามชุดนะคะเซียน
ใช่ใช่
อืมให้ เอฟ ซี เราพิจารณาเอาเนาะ ว่าชอบชุดไหน
ใช่เพราะว่า
แล้วก็สองศูนย์
สองพันเนี่ยมันมาตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ
อืมตัวเลขในตำราตรงกัน สองหางเลย
ตรงกันเป๊ะเลยสองหาง
อื ม
ตอนว่าอะไรจับก้อนหินนั่นน่ะก้อนหินกลมๆเลย
ค่ะ
มันมาตรงกับเพิ่งแต่มาค้น เออเมื่อวานนี่แหละ
ค่ะ โอ้ไอตัวที่ตรงกันคือหกสองศูนย์กับสองสองนี้ใช่ไหมคะเซียน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ เป็นที่น่าจับตานะคะ
สองศูนย์กับสองสอง
ถ้าคนไหนชอบเลขเบิ้ลก็พิจารณาได้เลยเลขเบิ้ลมีชุดเดียวนะเซียนสองสองเซียนก็ยังฟันธงเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
อ่าเลขความฝันเซียนสมุทรที่เซียนตัดออกมาสามชุดสามหางคือ มีห้าศูนย์สองศูนย์แล้วก็สองสองเลขสามตัวเซียนจัดให้สองชุดสองหางคือหกสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสองถูกต้องนะคะเซียน
ใช่ ครับ
โอเคสำหรับเซียนสมุทรความฝันที่น่าจะเป็นแนวทางตัวเลขเซียนก็อยากเล่าให้ซีแฟนช่องเราได้พิจารณาด้วยเซียนเนาะเผื่อจะมาถึงหวยรัฐบาลไทยนะคะถ้าคนไหนชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะเซียนเนาะ
ใช่
นะทั้งหมดทั้งมวลก็คือแนวทาง
ครับ
สำหรับความฝันเซียนสมุทรงวดนี้ก็ขอให้ เข้าจังๆมาจังๆแล้วเลขสูตรคำนวณล่ะคะเซียนชอบไหม ยังชอบเหมือนเดิมไหมกับ
อ่า ชอบเหมือนเดิมชอบเหมือนเดิมเลขสูตรคำนวณอย่าทิ้งอ่า
ค่ะ อืม
อันนั้นนะชอบเจ็ดหกหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ ที่เซียนฟันธงให้รอบแรกนะเซียนเนาะยังชอบเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี เราพิจารณาเอาเนาะว่าชอบความฝันหรือสูตรคำนวณเนาะเซียน ถ้าคนไหนชอบสูตรคำนวณก็จัดสูตรคำนวณคนไหนชอบความฝันก็
ใช่ใช่
จัดความฝันก็ให้กันไว้หน่อยเนาะเซียนเนาะสำหรับเลขที่ตัวที่ ไม่ไม่ชอบก็ให้กันไว้นิดนึงนะเซียน เผื่อจะมา
ใช่ใช่
งวดนี้ก็เป็นงวด ท้ายใกล้ปีใหม่แล้วนะเซียน
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าส่งท้ายปีใหม่ก็ว่าได้ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเรา
ใช่ปีใหม่
กลับเข้ามาแตกจังๆเข้ารัวๆให้แฟนช่องเราได้โชคได้ชัยรับปีใหม่ทุกคนค่ะเซียนท้ายสุดสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนกรุณาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยก็ขอให้เซียนโชคโชคหมานๆแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเราได้โชคได้ชัยหมานๆเหมือนกันค่ะเซียนขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วนะคะนี่คือโค้งสุดท้ายของเซียนสมุทรสาครนะคะในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ เซียนฟันธงมั่นใจเลขความฝันคือเก่านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเซียนฝังสองรอบนะคะเลขตรงกันถึงสองรอบเลยนะคะคุณผู้ชม เลขในตำราที่เพิ่น ว่าเพิ่นฝันสองรอบนี้นะคะ เลขที่ตรงกันคือหกสองศูนย์กับหนึ่งสองสองนะคะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบเลขของเซียนสมุทรเฮานะคะในโค้งสุดท้ายก็จัดได้เลยนะคะคุณผู้ชมถ้าบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะและก็ในรอบแรกนะคะเซียนก็บอกว่ายังมักคือเก่านะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขสูตรคำนวณนะคะจะมาให้เบิ่งคักๆนะคะสำหรับเลขสูตรคำนวณ ที่เซียนปล่อยให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะเซียนก็มั่นใจคือเก่านะคะคุณผู้ชมถ้ามักถ้าชอบชุดใดก็พิจารณาเอานะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมัน เฮงเฮงปังปังกันสุขูสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ